สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้แซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ครับตำแตงพี่น้อง ปี้งปลาค่อพี่น้องปลาค่อถือตอนมา แล้วก็อันนี้ หอยเรือพี่น้องหอยเรือหอยเดือนะครับ ตาม พื้นที่พี่น้องเอิ้นจังไดเอิ้นบ่คือกันโอ้ยครับข้าวเหนียวพี่น้อง อืมสดเดี๋ยวตำแตงพี่น้องเดี๋ยวต้องสด อืม อร่อยพี่น้อง อืม ปิ้งแข็งโพดพี่น้อง อืม มินตำกันนะ ครับ อืม หอยเรือพี่น้อง พอดีแซ่บพี่น้องมันใหญ่โอ้ถ้าใหญ่ต้อง ต้มพี่น้อง อืม แซ่บครับ ลืมเบิ่งพี่น้อง ปลาไปโดนไข่บ่ใหม่ อืม ยุบบ่ได้พี่น้องทำงานมันจะมี นี่นี่พี่น้องแต่ตัวใหญ่มันใหญ่ นี่ครับอันนี้มันสิแซ่บครับหอยนี่ นี่ครับ อันนี้มัน ยังแซ่บมันครับ อืม บางคนก็มาขี่มันพี่น้อง เออก็ขมนะ ขมเบิดพี่น้อง อืม อ๋อ อ่าผมเป็นตำพี่น้อง อืม ปลาถือ ตอนอยู่ท่อพี่น้องท่อให้หน้าพี่น้องช่วงฝนตก อีกหน่อยกินปลาก่อนพี่น้องไปน้อง อืม อืม ตำแตงแซ่บพลังน้อง ตำเองกินลงสดดูพี่น้อง หน่วยหนึ่งพี่น้องสิ ยังใช้แพงนะพี่น้อง หากซื้ออยู่ตลาดวัฒนธรรมบ้านผมนี่ โลละ สองร้อยร้อยหกสิบพี่น้องอย่างต่ำ อันนี้ผมได้มาแต่ ตลาด ชุมชนครับ ก็เลยยังบ่แพงพี่น้อง แต่ว่าบ่แพงก็แพงอยู่หรอกพี่น้อง ถึงกิโล เจ็ดสิบบาทพี่น้อง อืม จับมือเนาะ อืม ผู้ใด ผ่านมาเห็นคลิปของเบิ้มกินแซ่บแล้วพี่น้อง หาแนวแซ่บๆมากินกันนะครับ เลยก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์นำด้วยครับพี่น้อง อ้าวบ่ว่าอยู่ในประเทศนอกประเทศเหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยส่วนพวกกินพี่น้องอยู่มุกดาหารคือเก่าครับ อืม เบิดหัวเลยพี่น้อง เอา เพื่อพี่พี่น้องนะครับครับ อืม มันๆครับพี่น้อง ผมปิ้งเอาได้อพี่น้องแต่ว่า ไผสิเฮ็ดกินกับบ่แม่นปิ้งโลดเด้อพี่น้อง ไปต้มก่อนครับยังไง ต้มแล้วเอาหัวมันออกมามาปิ้งข้างนอกครับ บางจังหวัดบางพื้นที่เพิ่นก็บ่กินนะครับแต่ว่าบ้านผมพี่น้อง มุกดาหารนี่ กินเบิด จังหวัดครับ ตามตลาดเนี่ยโอ้ โลละสองร้อยบาทพี่น้อง เริ่มขมแล้วมาไว้ <laughs> อืม อืมพี่น้องวันนี้ไว้สำนีก่อนพี่น้อง อันนี้จะสิกินต่อพี่น้องมันสีโดนโพดพี่น้อง จังไดมื้อนี้นะครับเบิ้มกินแซ่บก็ต้อง ขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับกับกริยาท่าทางครับ ในการกินถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ